เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน พุทโธเห็นความสงบ และความสงบก็จะเห็น กายเวทนาจิตธรรม พุทโธเห็นความสงบ ก็คือสมาธิหรือสมถกรรมฐาน แต่พอเห็นความสงบแล้วอย่าลังเลสงสัยนะ พอไม่ลังเลสงสัยความสงบจะกลายเป็นผู้รู้ เห็นกายเวทนาจิตธรรมโอเคไหม เพราะทำไมถึงเรียกว่าความสงบกลายเป็นผู้รู้ ถ้าโยมฟุ้งนี่โยมจะรู้ไหมว่า หายใจเป็นยังไง ไม่รู้ แต่ถ้าโยมสงบโยมจะรู้ว่าหายใจเป็นยังไงใช่ไหม และยิ่งถ้าสงบอ่ะ ก็ยิ่งรู้ชัด เพราะนั้นพอเรายิ่งสงบก็ยิ่งเกิดรู้หรือรู้ชัดหรือรู้เอง เพราะนั้นผู้รู้ก็คือเบื้องต้น ความสงบ แล้วก็ผู้รู้ ที่ละเอียดกว่านั้นก็คือ ความว่าง นะแล้วที่ละเอียดและยิ่งกว่านั้นก็คือปัญญา และผู้รู้ก็เหนือ อะไรไปโดยที่ไม่มีที่มั่นหมายก็คือนิพพานโอเคนะอยู่เหนือโลกเลย <laughs> ยิ่งสงบมันจะมีรู้ตื่นขึ้นมา และเราก็เห็นสงบสิ เราไม่เคยเห็นสงบเลยเรามีแต่คอยดูพุทโธดูลมหายใจคอยพยายามพุทโธพยายามหายใจ ไม่ต้องพยายามเยอะหรอกนะพอพยายามแล้วมันมี reaction มันก็ไม่เห็นเบื้องหลัง นะเบื้องหลังก็คือลึกๆมันมีความสงบ พอพยายามเราออกนอกความสงบละโอเคไหม พุทโธเราก็เห็นพุทโธอ่ะ ก็เห็นพุทโธที่เป็นความสงบพุทโธบริกรรมก็เห็นพุทโธเป็นความสงบก็ต้องเห็น แล้วพุทโธเห็นพุทโธบริกรรมแล้วพุทโธความสงบมันก็จะเป็นผู้รู้ นะ ผู้รู้เบื้องต้นคือความสงบพอสงบมันรู้ นะแล้วสงบจนมาถึงว่างมายิ่งรู้ชัดใหญ่เลย นะเพราะนั้นคนไหนที่จิตว่างแล้วบอกไม่รับรู้อะไรเลยก็เพราะไม่เห็นความว่าง ถ้าเห็นความว่างความว่างก็จะกลายเป็นผู้รู้ขึ้นมาโอเคไหม โยมมีแต่ นั่งทำจิตให้ว่างทำจิตให้สงบแต่ไม่เห็นจิตว่างจิตสงบผู้รู้ก็ไม่ตื่น โอเคนะ เพราะนั้น พุทโธเห็นความสงบเนี่ยพุทโธในใจเห็นความสงบไหม พุทโธแบบศรัทธา เหมือนกับ เรา รักใครคนหนึ่งเราก็ รักเธอนะรักเธอนะ <laughs> แล้วเราก็รู้สึกเป็นยังไงใช่ไหม แต่นี่เรารักพุทธเจ้ารักพุทธเจ้าโอเคนะในใจ นะ ได้ไหมพุทโธพุทโธ พุทโธแบบซาบซึ้งรักแบบซาบซึ้ง ลืมตาหลับตาไม่ซาบซึ้งหรอก โยมต้องลืมตาจนซาบซึ้งแล้วค่อยหลับตาโอเคไหม หลับตาแล้วมันก็เหมือนกับ ต้องทำอีกอะไอ้ซาบซึ้งต้องทำไหม ไม่ต้องทำ <laughs> ซาบซึ้งไม่ต้องทำซาบซึ้งก็คือ ให้มีรู้สึกถึงพุทโธที่เป็นความศรัทธาด้วยสิ โธ พุทโธ และความศรัทธามันก็จะตื่นถึงพร้อมด้วยความสงบ ความสงบที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธามันจะมีรู้ตื่นข้างใน ศรัทธา ศรัทธาแล้วมันเข้าเร็วด้วยนะ ตอนนี้มันเข้า แบบ มีศรัทธาเนี่ยมันเข้าไปข้างในเลย แล้วมันเหมือนเห็นจากข้างใน เห็นตัวเรากำลังนั่งท่านั้นท่านี้ เห็นกำลังทำอะไร เห็นกำลังกระพริบตา เห็นร้อนเห็นเย็นเห็นเหงื่อโอ้ดีมากเลย มันเห็นคนคนนี้ ใช่เราไหม มันมีร้อนมีเย็นมีเหงื่อ เอาเป็นของเราไหมไม่ใช่ไม่เอา พุทโธศรัทธายังถ้ายังไม่ซาบซึ้งจนมีปีติอย่าหลับตา เพราะว่ามันต้องให้มันสุดๆก่อนโอเคนะ มองพระพุทธรูปสิ สุดเลย แล้วพอ มันสุดๆด้วยศรัทธาเราก็จะเห็นความสงบที่ยิ่งใหญ่ ความผ่องใส ตอนนี้มีเห็นปั๊บ มันก็จะเป็น ผู้รู้ตื่นขึ้นมาแหละ พอเห็นความสงบความผ่องใส มันจะรู้กายรู้ใจชัดขึ้นก็เรียกว่าผู้รู้ นะแต่จริงๆไม่มีผู้หรอก ก็คือมันมีรู้เองของมัน ตอนนี้ญาณเกิดแล้วไอ้ตรงที่รู้จากข้างในความสงบเนี่ยญาณเกิดแล้ว แล้วยิ่งเราพุทโธแบบซาบซึ้ง ลึกๆเราก็เริ่มมีสมาธิเข้าได้ลึก แน่วแน่มากขึ้นยิ่งลึกยิ่งแน่วแน่ แต่เราเห็นความสงบ ที่ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะลึกๆอ่ะนะ ถ้าเห็นความสงบตั้งแต่เริ่มต้น มันแม้จะเข้าสมาธิลึกแค่ไหนมันก็ตื่นรู้ข้างในได้ นะแต่ถ้าเบื้องต้นความสงบไม่เห็นและเข้าลึกๆๆๆมันก็จะตกภวังค์ เข้าใจไหม <laughs> ลองค่อยๆเริ่มต้นใหม่กันนะพุทโธด้วยความซาบซึ้งศรัทธา ศรัทธาเหลือเกิน ศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธะในใจ พุทโธเห็นพุทโธ เห็นความศรัทธา เห็นความ สงบ ที่เป็นความผ่องใสบริสุทธิ์เพราะมีศรัทธา ศรัทธาเป็นเครื่องนำสู่ดวงจิตดวงใจตรงนี้แหละ ความมืดมิดจะพ้นไปใจสว่างไสว แล้วมันก็เห็นยิ่งสว่างไสวมันก็เหมือนเข้าลึกมากเลย มันก็เลยเห็นไปถึงกิริยาจิตอาการในจิต ในกิเลส กิเลสอย่าง ละเอียดเลยนะมันเห็นไปถึงอนุสัยเลยโอ้ยไอ้นี่เองที่ทำให้ฉันวางไม่ได้ เพราะฉันไปรักไปพอใจแล้วบางอย่าง แล้วมันก็วางเลยโอ้พอวางปั๊บก็รู้ก็ไปอีก ญาณก็ญาณละเอียดเข้าไป ในจิตในใจ เห็นไปถึงสังโยชน์เลยโอ้ยนี่มันมัดใจไว้แล้วไว้นะความสำคัญมั่นหมาย ว่าตัวเราร่างกายเป็นเราของเราเนี่ยโอ้มันทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดนะแล้วก็พอเห็นปั๊บมันก็วางไปแล้วมันก็ลึกเข้าไปในสังโยชน์ข้อต่อไปนะโอ้ยความวิจิกิจฉานี่เองที่มัวแต่ลังเลลังเลมันก็วางไป และสุดท้ายก็โอ้ยศีลปตามานี่เองที่มันผูกใจไว้ มัวแต่ไปเชื่อ อะไร สิ่งต่างๆภายนอกเป็นที่พึ่งที่สรณะโอ้ แล้วก็เห็นแล้วมันก็ว่างไปทีนี้มันก็เข้าไปถึงข้างในสังโยชน์เบื้องสูงตามลำดับเลย นะญาณมันเป็นอาสวัคยญาณเลยพุทโธเนี่ย นะ พุทโธอ้าวอย่าเพิ่งหลับตาแต่หลวงพ่อยังไม่หลับเลยมันเข้าได้ลึกอีกเลยให้สู้ เรียกว่าของโยมเอาแค่ยิ้มลึกๆสุดๆได้แค่ไหน แล้วให้มันอยู่ตรงนั้นได้ constant เสมอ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 พอเสมอเสมอเสมอแล้วโยมจะเห็นได้ว่าเขาจะกลายเป็นดวงตา เห็นคนคนนี้นั่ง เห็นคนนี้นั่งมีร้อนมีเย็นมีเหงื่อ มีขยับมี ไออุ่นมีท้อง ลำตัวกล้ามเนื้อพอง ยุบหรือเรียกว่าหดขยายตัว เห็นกระแสในร่างกายไอ้ตรงที่โยมเห็นจากลึกๆนั่นน่ะคือญาณที่จะเริ่มเกิดขึ้นโอเคไหม แล้วเราจะเข้าลึกๆได้เราก็พุทโธแบบพุทธานุสติเลยซาบซึ้ง โอ้โหมันรู้จน infinity เลยโยม <laughs> นะ แล้วมันก็จะเห็นลมหายใจที่ช้านะ ถ้าโยมพุทโธแบบมีศรัทธาเนี่ยลมหายใจมันจะเห็นลมหายใจ slow motion ไปคลื่นโอ้โหร่างกายคนนี้มันหล่อเลี้ยงด้วยลมหายใจเนี่ยว่ะ ไปทั่วทุกส่วน เพราะวันนี้เราเข้าไปถึง ข้างในมันถึงเห็นลมหายใจละเอียด นะเพราะนั้น เราเห็นความสงบไปจนถึงความว่างไปถึงความผ่องใส ข้างในมันก็เห็น ละเอียดขึ้นยิ่งสงบยิ่งว่างยิ่งผ่องใสมันก็จะเห็นไปถึง อนุสัยกิเลสสังโยชน์แล้วก็เห็นลมหายใจ เอ้คนนี้มันประกอบด้วยธาตุลมจริงๆนะเนี่ย มีแต่ลมทุกส่วนเลย ธาตุดิน ธาตุน้ำ ไออุ่น เพราะมันเห็นมาจากความว่าง นะ เพราะนั้นเขาจึงเรียกว่าผู้รู้ก็คือความว่าง เพราะยิ่งว่างมันยิ่งรู้ชัด ดังกับตาเห็นเลย ตอนนี้พอสุดแล้ว เราจะได้รู้ว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะพอหลับตาปั๊บ ไปรวมอยู่ข้างใน นะ เขาเรียกว่า ไปรวมอยู่กับบ้านข้างในที่มองจากข้างในเอาหลับตาพอโยมเข้าไปลึกๆด้วยนะเข้าไปลึกๆข้างในนะ โยมจะไปรวมอยู่ข้างในเนี่ยโยมนั่งตัวงอมันรวมไม่ได้ มันเหมือนต้องตัวตรงบางทีต้องยืดนิดนึงมันถึงจะเป็นรวมได้ นะลองดูสิ พอโยมมียิ้มลึกๆสุดๆเนี่ยนะ โยมจะนั่งอย่างเงี้ยธรรมดา มันเข้าไปรวมไม่ได้ โยมต้องตัวตรง รู้เนื้อรู้ตัวจนเหมือนร่างกายทุกส่วน ธรรมะทแมง อย่างน้อยต้องตรงอ่ะ แต่ใหม่ๆบางคนตรงยังรู้สึกรวมยากอาจจะ เงยนิดนึง มาพอเงยแล้วมันเหมือนกับว่า ยอดอกมันเปิดอ่ะโอเคนะ เวลาฝึกเราฝึกเงยนิดนึงแล้วเหมือนยอดอกเปิดแล้วเราจะไปรวมได้ง่ายแต่ถ้าพอชำนาญก็นั่งตัวตรงเนี่ย มันลึกแค่ไหนเราก็รวมได้ แต่ถ้าตัวงอยากอ่ะ <laughs> เอาวันนั้นตัวตรงหลังตรง แล้ว symmetry เลยโยม นั่งให้ symmetry ไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังกันไป ละตอนนี้พุทโธ แบบ คือมันพุทโธแบบละเลื่อเบาอ่ะ มันค่อยๆใจเย็นๆแล้วมีศรัทธาลึกๆเพราะว่า พงที่พุทโธและเลื่อเบาเนี่ยมันก็เลยทำให้สิ่งที่ไม่เห็นเราก็จะเห็น แต่ถ้าเราพุทโธเอาสมาธิอย่างเดียวเราก็พุทโธพุทโธพุทโธมันก็ได้สมาธิ ไอ้สิ่งที่ไม่เห็นมันก็ ไม่เห็นนะเพราะว่าเราอยู่กับคำบริกรรมใช่ไหม เนี่ยพอเราพุทโธ พุทโธยิ่งพุทโธแล้วเหมือนใจมันพุทโธเองศรัทธา สิ่งที่ไม่เห็นมันจะเห็นหมดเลยข้างใน เพราะเป็นพุทโธ จากศรัทธา ศรัทธาเป็นเครื่องนำสู่ดวงจิต ความมืดมิดจะพ้นไปใจสว่างไสว ตอนนี้เราก็หลับตา แล้วก็พุทโธแบบเงียบๆ แล้วก็ยิ้มเบิกบานใจ เราเห็นพุทโธเห็นยิ้มเบิกบานใจด้วยนะ จนยิ้มเบิกบานใจจนมันรู้สึกผ่องใส เห็นพุทโธเห็นผ่องใสใจเห็น แล้วก็เห็นถึงความว่างที่ปรากฏ พอยิ่งผ่องใสมันก็ยิ่งว่าง ใจก็เบิกบาน ก็ต้องเห็นเบิกบานด้วยเห็นพุทโธเห็นเบิกบาน ยิ่งเบิกบานพุทโธมันจะค่อยเบา เหมือนพุทโธอยู่ในใจ อยู่ในจิตวิญญาณ จะค่อยเบายังไงก็ยังมี บริกรรมพุทโธเบา เพราะว่า ในเบื้องต้นการฝึกเนี่ยเราจะเกิดรูปฌาน รูปฌานโยมก็ต้องมีรูปเป็นเครื่องยึด เป็นอารมณ์ของจิต พุทโธนี่ก็คือรูป โยมอยู่ๆจะไปเข้าอารูปฌานโยมก็จะตกภวังค์ เพราะนั้นว่างขนาดไหนต้องมีรูป มีเลือกสองอัน ถ้าไม่พุทโธก็หายใจต้องรู้อย่างน้อยอันใดอันหนึ่ง ไม่งั้นมันจะเรียกรูปฌานได้ไง <laughs> รูปฌานสี่มันก็ต้องมีรูปมันเป็นความรู้สึกนะของ รูปฌานก็คือรูปลมหายใจที่ แค่รู้ตัวว่าหายใจแต่ไม่ได้ดูลมหายใจ หรือตรงที่พุทโธตรงที่มีพุทโธออกมาจากในใจเองอะ ยกเว้นว่าโยมจะเข้าสู่อรูปฌานโยมก็ทิ้งคำบริกรรม แล้วเอาแค่ความรู้สึกศรัทธา จนกระทั่งเกิด ความว่างไม่มีประมาณวิญญาณไม่มีประมาณแต่วันนี้อย่า ไป ว่าจะต้องเข้าอรูปฌานเอารูปฌานก่อนเพราะรูปฌานเนี่ยเป็นองค์แห่งตรัสรู้ นะ งั้นเราไม่ต้องไปถึงอรูปเอาแค่รูปฌาน1 2 3 4ก็เพียงพอละ เมื่อนั้นถ้าใครพุทโธหายก็คือ ตกภวังค์ หรือถ้าพุทโธหายแต่รู้สึกว่าหายใจก็ถือว่าใช้ได้ เพราะนั้นเลยต้องฝึกกรรมฐานสองอย่าง พุทโธกับอานาปาเพราะว่าในความว่างเนี่ยอย่างน้อยต้องมีรูปที่ละเอียด ถ้าลมหายใจมันละเอียดเกินไปรับรู้ไม่ได้ก็ต้องพุทโธนิดๆโอเคนะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกรูปฌานเนี่ย ในการตรัสรู้เนี่ย ตรัสรู้ด้วยอาศัยจตุตฌานเป็นบาทฐาน นะจะแจ่มแจ้งเลย เพราะนั้นเราก็พุทโธรู้พุทโธ แล้วเหมือนกับรู้พุทโธทำให้ส่องสว่างเห็น อนุสัยกิเลสต่างๆในใจ แล้วลองค่อยๆลืมตา พอลืมตาปั๊บ มันจะลึกเข้าไปได้อีก เพราะว่าอะไรพอเราลืมตาปั๊บมันมีสัมปชัญญะตรงรู้ตัวที่ลืมตา มันจะเกิดรู้ตัว ไปก๊อปปี้ เขาเรียกว่า duplicate เข้าไปในใจ พอเข้าไปในใจของโยมถ้าหลับตานานๆรู้ตัวมันหย่อนหย่อนลงหย่อนลง โยมจะต้องถ้าไม่ขยับมือนิดๆขยับไหล่หรือยืดหลังนิดๆเพื่อให้มีรู้ตัวที่กายไปเพิ่มกำลังรู้ตัวในพุทโธ หรือถ้าไม่ก็ลืมตาเลยพอลืมตาปั๊บโล่งออกไหมโล่งไหมนั่นน่ะ พอโล่งปั๊บ มันเปิดทางละหลับตาต่อ แต่ถ้าเราจะใช้วิธีการขยับยืดหลังขึ้นมานิดนึงปั๊บมันโล่งก็ไม่ต้องลืมตาโอเคไหม พอถ้าเรารู้สึกได้ว่ามัน อึมครึมไม่รู้จะทำยังไง ยืดหลังนิดหนึ่งปั๊บอึมครึมหายเลย แล้วก็พุทโธต่อหรือมันทำไมไม่งั้นใหม่ๆก็ลืมตาเลย แล้วก็ยิ้มขึ้นมาโล่งเข้าไปแล้วก็หลับตาต่อ แล้วก็พุทโธต่อยอดไปอีก ด้วยศรัทธา ด้วยความเพียรชอบ ตอนนี้ในเรื่องของสมาธิเรื่องวิปัสสนา เรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิต้องเพิ่มสัมมาวายามะ ข้อที่6ข้อที่7มันสัมมาสติข้อที่8สัมมาสมาธิเพราะฉะนั้นเพิ่มสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ พุทโธศรัทธาแล้วศรัทธาแล้วเกิดอะไร เพียรเพิ่มพูนความดีให้ยิ่งขึ้นไป พอศรัทธาเนี่ยเราจะเพิ่มพูนความดีนี่ง่ายมากเลย พุทโธแล้วโยมก็น้อมความดีที่โยมบำเพ็ญมาน้อมเข้ามา มันจะเกิดความชัด เกิดพละกำลัง แล้วมันจะทำให้พละห้าค่อยๆสมบูรณ์ ศรัทธาเป็นเครื่องนำสู่ดวงจิต ความมืดมิดจะพ้นไป จิตใจสว่างไสว